อย่าเพิ่งลูกเรายังมีเวลา
อ่ะ ไม่ช่วงนี้คือโทมัสกับก้องคือบินเก่งมาก
เฮ้ย ใช่ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะบินแล้วเหมือนกันเลย
ไปไหนมาบ้างไปไหน ไปไหนมาบ้าง
เออไปไหนมาบ้างเห็นบอกว่าไป
ที่ผ่านมา
ไปไหนมาบ้าง
แฟชั่น
ไปมาโอ้โหหลายที่เลยครับ
ใช่ครับ
เล่าเรื่องที่ไปแฟชั่นที่เกาหลี
เกาหลีด้วยเกาหลี
อ๋ออ๋ออ๋อล่าสุดใช่ไหมครับล่าสุดไปเกาหลีมาครับเพิ่งกลับมาเลย
ก่อนอ่ะเออ
ใช่ครับโซลแฟชั่นวีคครับ2025
เป็นไงบ้างไปเจอ ไปร่วมงานที่เกาหลีแล้วก็ไปเจอแฟนที่เกาหลีด้วย
ใช่ครับไปเจอแฟนที่เกาหลีด้วยก็รู้สึกว่าแบบเป็น บรรยากาศที่ใหม่มากๆสำหรับเราเพราะว่าแบ่บเราก็เป็นครั้งแรกที่ไปเกาหลีแล้วผมก็เป็นครั้งที่สองที่ไปเกาหลีครับ
ใช
อืม
ก็เป็นครั้งแรกสำหรับ
ก็
fashion week เหมือนกันที่เกาหลี
ใช่ใช่ใช่คือทุกคนใน fashion week คือแบบ มีสไตล์แฟชั่นมากแล้วตัวสูงมาก
แล้วคือ ใช่คนเกาหลีสูงมาก คือแบบเราเดินแบบ
เจอ
ถ้าจะคุยกับเขาเราต้องแบบ
เงยนะโอ้โห
ขนาดใส่รองเท้าวันนั้นส้นกล้องก็เท่านี้นะ
เออ
เออ
ก็ยังแบบ แล้วก็
ใช่
ผมไปสังเกตมาเลยตอนถ่าย backdrop อะ
แฟนนะ
พี่ๆแบบทุกคนที่เดินเขาต้องมาทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาต้องทำท่านี้ด้วยทุกคน
ไปไหนลูก
อ่าแล้วทำหน้าทำท่านี้แล้ว
อ๋อหัวใจไง
อย่างนี้
ไงต่อ
เออ
ตอนถ่าย backdrop ครับ
เออ
เออ
ตอนแบบตอนแรกก็แบบ pose ปกติอย่างนี้ก่อนเชิบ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 
อ่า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 
เออ
พอตอนท้ายๆแล้วตอนใกล้จะหมดของเขาแล้วเขาจะแบบ
เอ
เอ
อ่
อจาก
อ
า
คิ้วจากคิ้ว
แล้ว
แล้วเราทำตามไหม
กล้องคุยตอนแรกพี่โทจะไม่ทำพี่โทบอก
ทำตามเลยครับ
เออ
ไม่เอาวันนี้เราจะมาตึงๆก็บอกพี่โทแต่เขาทำ
ใช่ใช่
เออ
ทุกคนเลยนะแล้วก็พี่โทพี่โทหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เออสุดท้ายก็ต้องทำ
อ้า ก็คือ ต้องท
ใช่ครับ
เออ
ำถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมมันต้องจบลงท่านี้มันเป็นแบบ
คือตอนที่ถ่ายอ่ะเราแบบไม่ได้เจอแบบใครแล้วแล้วเขาแบบเข้าไปนั่งในงานแล้วครับ
ใช่
อืม
ถ้าแบบว่าเจอคนอื่นตอนแรกก็กะจะทำเหมือนกันว่าแบบว่ามันมีท่าแบบ signature หรือเปล่าของที่นี่
อ่า
หรือแบบลัทธิมัมมี่มันแบบว่า
อืม
อ๋อ
เผยแพร่ไปแล้ว
ไม่ถึงเกาหลีเลย
ใช่
อ่า
ได้มีโอกาสพูดคุยกับศิลปินคนอื่นๆบ้างไหมคะที่เขาไปร่วมงาน
โอ้ย
อ๋อได้คุยครับได้คุย
มีไปคุยครับเพราะตอนแบบว่าตอนเดินเรียกว่าไงอ่ะ
เดินพรม
ตอนเดินพรมเข้างานครับแล้วถ่าย backdrop เสร็จก็แบบเขาจะแบบมีนั่งที่นั่ง back หลัง backstage ให้ก่อนครับ
ใช่ครับแบบเป็นห้องพักครับ
ใช่แล้วก็แบบมีแบบเจอแบบเป็นพี่ๆศิลปินเหมือนกันให้เป็นน้องใช่ไหมเป็นน้องพวกเราครับ
เป็นน้องเราเป็นน้อง
ใครอะใครอะบอกได้
เป็นใครเหรอครับเป็น
<laughs> ยากแล้ว
ชื่อ
เป็นชื่อ
ยากแล้วขอ
คนในชื่อมินโซครับ
อะอะไรนะคะ
มินโซ
มิโซ
มินโซ
มินโซ
เป็นนักร้องครับ
เป็นนักร้อง
ใช่
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น trainee อยู่ครับเขากำลัง train อยู่
ใช่
อ่าฮะ
เขาก็แบบมีคุยกับเขาว่าแบบว่าซ้อมอะไรยังไงบ้างเพราะอยากรู้เหมือนกันว่าแบบว่าไอดอลเกาหลีเขาแบบ train ยังไงเขาบอกว่าแบบ
ซ้อมกันยังไง
train แบบวันละแบบ8 ถึง 10 ชั่วโมงต่อวันเลยแล้วอาทิตย์หนึ่งคือ6
เออ
วันที่แบบต้อง train
ใช่ครับขนาดตอนเรียนก็ยังต้อง train เลิกเรียนตอน4
ใช่
โมงเย็นแล้วก็ train ไปอีกถึงกี่โมงนะ
เขาบอกแบบ
ตอน4 ทุ่ม
4 ทุ่ม5 ทุ่มก็ยัง train อยู่
อ่าอ่าอ่า
ใช่
มันตื่นเต้นไหมกับการที่เราแบบได้ไปพูดคุยกับศิลปินคนอื่นในงานแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆที่หลายคนจะเข้าไปแบบนั้น
โอ้ยตื่นเต้นมากเลยครับรู้สึกว่าเข้าไปในโลกนั้นเหมือนกับว่าเป็นโลกใหม่เลยเป็นโลกแฟชั่นของแบบเกาหลีเลยครับรู้สึกว่าก็ได้แลกเปลี่ยนแบบมุมมอง perspective แล้วก็
อ่าใช่
ได้เห็นว่าการทำงานของคนเกาหลีเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าทุกอย่างคือเป๊ะแล้วก็แบบจัดการดีมากๆเลยครับ
คือตื่นเต้นไหมไม่รู้แต่ว่าตอนก่อนจะเข้าไปครับคือแบบว่า ใครจะเป็นคนทักก่อนก้องกับพี่โท
ทำไมต้องเตรียมกัน
ใช่แบบว่าใครจะเป็นคนเปิดอย่างนี้
เออ
ใช่
แล้วเป่ายิงฉุบกันครับ
เออ
ก้องแพ้ก้องก็เลยเดินเข้าไปทักก่อน
อ๋อ
ต้องซ้อมภาษาเกาหลีด้วยไหมคะ
เออ
ซ้อมภาษาเกาหลี
คือตอนนั้นอ่ะผมซ้อมด้วยนะ
อ่า
อะไรนะที่ละกัน
มาแล้วกันมา
ก้องจดขึ้นไปแบบบนเวทีแฟนมีตเลยบอกว่าแบบ
ค่ะ
พับจูเซโยแปลว่าแบบว่า
อ่า
เพโกปะ เพโกปะ เพโกปะ
เพโกปะเพราะว่าแบบหิวข้าวขอข้าวกิน
หิวข้าว
ข้าวอ๋
หน่อย
โอ้โ
เพราะว่า
อ
ห
จดใส่มือขึ้นไป
อ่
เออ
เลย
าอ่า
ก็คือเจอหน้าเขาก็ขอข้าวกินเลย
เดี๋ยวนะ
นะ
ทำไมเลือกประโยคนี้อ่ะ
ไม่คือตอนนั้นอ่ะหิวข้าว
อ๋
เออ
ก่อนขึ้นแบบว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วหิวข้าวก็เลยแบบ
อ เออ
อยากได้ประโยคนี้ก็เลยเดินไปถามแบบพี่ล่ามว่าพี่ครับ ถ้าจะพูดประโยคนี้ต้องพูดยังไง
เออ
แล้วเขาก็พูดมา สองบรรทัดก็เลย
เจล
เออพี่ครับพี่เขียนใส่มือผมเลยอย่างงี้
เออเออ
แล้วเขาก็เขียนให้
แล้วคือแฟนๆเอาข้าวให้กินไหมลูก
ไม่
ไม่มี
อ๋อแต่ว่าเขาส่ง food support มาให้ก่อนเข้า
อ๋
อ๋อ
งานนะครับ
อ
ได้กินตอนแบบพักรอบแรกระหว่างรอบสองแบบจะออกมากินข้าว
อืมใช่ใช่
ไม่ได้กินนะ
ครับสำหรับผมนะครับก็ได้เรียนรู้ภาษาเกาหลีเยอะเหมือนกันครับแบบ안녕하세요 화장실 어디예요แปลว่าห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำอยู่ไหนนะ
อ๋อ หาห้องน้ำ
ใช่ ได้ใช้บ่อย
เออ
ตอนแบบกินข้าวในห้องน้
เป็น Friend of Toilet ครับ
เรียน เออ
เออ
ไปเรียนเรียนแต่ละประโยคนะ
ำใช่ครับ ครับแล้วก็
ก็คือ
ขอบคุณครับคำซามิดา
เออ
อ่ะแล้วที่พี่โทคิดถึงอะคิดถึง ได้จำได้อะ
คิดถึง
อะไรอยู่
อ๋อก็ไม่รู้ที่พี่โทจดตอนนี้เลย อ๋อ
คือจะบอกว่าคือ ผมอะขึ้น fan meet ไปใช่ไหมแล้วแบบก็ต้องแนะนำตัวบอกว่าแบบเอ้ย안녕하세요 저는โทมัส입니다แล้วก็จะพูดแบบ
ถึงว่าแบบคิดถึงทุกคน
ประโยคต่อไป
อ่าอ่า
ใช่แต่ว่าผมอะจำไม่ได้ผมก็เลย저는 nice to meet you
เออในทูมิคิวไป
ใช
ผสม
เลย
่
ผสาน
ครับผสมผสานไปเลยครับ
เออ
เห็นล่าสุดที่กล้องไลฟ์ ไม่เชื่อเหรอคะว่าพี่โทเจอพี่โทตัวปลอมเหรอ
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่โทตัวปลอมเพราะว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
เออ
ว่าแบบปกติเราก็แบบมีไลฟ์ในแอปอื่นบ้างแบบ
เออเออ
เออ
TikTok อะไรบ้าง
อยู่ใน
แล้วคือแบบใน TikTok อ่ะมันจะมีแอคโทมัส
เออ
แต่ว่าไม่ใช่โทมัสตัวจริงคือเป็นแบบโปรไฟล์กับชื่อเหมือนกันแบบเยอะมากก็เลยแบบ
เอา
เออ
สงสัยว่า ใช่โทมัสตัวจริงหรือเปล่าเพราะเวลานั้นมันใกล้เวลาที่เราต้องลงงานไงวันนั้นอะ
เออ
เออ
แล้วปากและลิ้นเป็นอะไรอะ
แล้ว
แล้วคุณเข้าไป
แล้วคือยังไงอ่ะคุณ
ทำไม
แล้วคุณเข้าไปทำไมอะ
ก็อยากเข้าไปดู support น้องชายแน่เลย
อ๋
อ๋
เออ
อไปต้องไปตรวจอะไรหรือเปล่าแบบคือตำรวจลงอย่างนี้
อ
ก็ไม่ได้ตรวจนะครับก็ดูเฉยๆก็แบบอยาก support น้อง
อ่
เออ
เห็นแบบช่วงนี้น้องไลฟ์บ่อยก็เลยแบบอยากมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้
า อ่า
น้องไลฟ์บอย
น้องไลฟ์บ่อยเหรอ
ใช่น้องไลฟ์บ่อยครับแต่รู้สึกว่าน้องนี่จำ user พี่หรือจำพี่ไม่ได้แล้วเนี่ย
คือโดนหลอกบ่อยแล้วก็
ก็ คือไม่ค่อยแน่ใจครับก็เลยถามว่าตัวจริงหรือเปล่า
เออ
แล้วคือแบบตอบกวนโอยมากก็เลยแบบว่า
เออเขาตอบแบบว่าอะไรนะ
ไม่รู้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 อะไรสักอย่างเยอะๆเยอะๆอะ
เอาก็น้องจำ user พี่ไม่ได้อ่ะ
เออ
สรุปจำได้ยัง
จำได้แล้ว
ชื่อ
นั่นแหละ
เอ้า
insert เนี่ย
ไอ้เสีย อร่อย
โทมัสจึงมณีรัตน์ไง
สะกด
เออ
TS
Thomas
เออ เออ
Chung
เออ เออ
Manerat.
เอ
อ้า
อถูกไหมน่ะ
ถูกเกือบหมดครับมีผิด
อ๋
เอาถูกกันหมด
แค่ตัวเดียว
อ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ เออ
NI
จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วแต่แค่ถ้าสะกดถูกหมดเนี่ยมันจะไม่มีอะไรพูดต่อไง
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่น้องถามว่าตัวจริงไหมทำไมถึงต้องไปแกล้งน้องอะ
ใช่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 แกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
แกล้ง
ตอนนั้นคือ
ลงงานไม่ได้
งงง <laughs> ยังไม่ลงงานยังไม่ได้ลงงาน
ใช่ไหมอ๋อ
ตอนนั้นคือแบบเอ้ยทำไมน้องก้องจำพี่ไม่ได้อย่างงี้พี่ก็เลยแบบ นี่ใส่เลย
แล้วพี่โทรู้ไหมว่ามีคนใช้ชื่อเราแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก
อ๋อรู้ครับมีครับมี
อ้าวเห็นไหมล่ะ
ไม่ก็นี่ตัวพี่เองไงทำไมน้องจำพี่ไม่ได้
<laughs> แล้วคอยซีรู้ยังไงมันนี่
เอาก็ดูชื่อ
ไม่ถ้าเป็นใน TikTok อ่ะมันสามารถชื่อเดียวกันได้เลยโปรไฟล์เดียวกันได้ไงแบบสับสนไงลืมไปว่าอยู่ใน
อ่า
IG
อ่าตอนนี้ก็จำได้แล้วเนาะ
ใช
จำได้ใช่ไหม
่ จำได้
user profile สีอะไร
ใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ชอบถ่ายมืดๆอ่ะ
ไม่ใช่
แปลมาจากไหน
อันนั้นอ่ะไม่ใช่ผมว่าอันนั้นอ่ะไม่ใช่
แปลมาจากไหน อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ถ่ายตอนถ่ายโปรไฟล์ก่อนที่จะไปปารีส อยู่อย่างงี้
เออ
เสื้อสีอะไร
เสื้อสีดำ
background สี
background ขาว
ไม่ใช่
background ดำ
ไม่ใช่
background เหลืองอะ
ไม่ใช่
เขียว
ไม่ใช่
ชมพูเคเรสตานี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
อ่ะแต่ว่าต้องหันหน้าขวาแน่นอน
เออ
เออเพราะเขาหลอกข้างนู้นเหรอ
เพราะข้างเขาบอกข้างขวาหล่อ
เออ
อ๋อ
ข้างซ้ายน่ารัก
แล้วเราอ่ะเราคิดว่าข้างไหนหลอก
เอามันเป็นความคิดที่ตก
ก็ผมว่าก็ได้จริงๆก็แบบหล่อทุกข้างนะแต่
เอ้
เออ
แบบ คือพี่โทเขาชอบแบบไม่มั่นใจด้านซ้ายบอกว่าแบบชอบแบบว่าเนี่ยน้องก้องด้านซ้ายพี่จะแบบออกแนวแบบแอบติดน่ารักนิดนึง
ย เออ
คือผมก็แอบงงตอนที่พี่โทบอก
ทำไมเขาไม่อยากน่ารักเหรอ
ก็อยากครับก็อยากก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยด้านซ้ายมาดูแบบน่ารักจังเลยแต่
อ๋อ อ๋อ
แล้วตอน
ด้านซ้ายมาดูหล่อ
พี่โทพูดอ่ะคือพูดหน้าจริงจังมาก
เออ
อ่า
แล้วแบบมันมีกล้อง <laughs> ดักกันอยู่ก็คือแบบขำว่าแบบว่าฮะ อะไรนะพี่โท
แต่ว่าน้องก้องน่ารักทุกด้านเลยนะ
เออบ้าบอ
เออ โอเคจบด้วยประโยคนี้โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เออเอา ให้ฝากผลงานเราจะฝากผล
อ๋ออ๋อ
ฝากผลงาน
งาน
อ๋อโอเคครับพี่โท
เราจะฝากผลงาน
เอาฝากผลงาน
ครับก็ขอฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของโทมัสก้องนะครับนั่นก็คือกี่หมื่นฟ้าครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI Version Uncut แล้วก็ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับเป็นแบบ version original ครับและทีนี้เรามี pilot เรื่องใหม่ออกมาแล้วกับพี่เก่งน้ำปิงจิมมี่โอมและโทมัสก้องนะครับชื่อว่า Magic Lover นะครับสามารถไปดูได้ในช่อง YouTube Mandee Channel นะครับแล้วก็สำหรับผลงานในอนาคตหรือซีรีส์ในอนาคตของโทมัสก้องก็คือ Unknown Lover หรือเขาชื่ออันวานั่นเองนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลงก้องด้วยนะครับฉันตกหลุมรักเธอนะครับผม
ครับแล้วก็ขอฝาก fan meeting ของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของแก๊งกี่หมื่นฟ้า หรือว่าโทมัสก้อง ก็ตามครับ
ครับฝากผลงานต่างๆของโทมัสก้องด้วยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะรอเรื่องใหม่มานะ
ขอบคุณครับฝากด้วยครับ
อ่ะ insert ลูกเออ insert
อ่ะ insert ไปด้วยร้องเพลง ร้องเพลงไปด้วยลูก
จริงปะเนี่ย
เออลองซิลองซิลองลองซิลองซิ
ทำไมจะขยับปากไม่ได้อะดิอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฮันลอกลงฮักเธอ
ไม่เขาเป็นภาพเคลื่อนไหว
เนี่ยอ๋อภาพเคลื่อนไหวเหรอ
ภาพเคลื่อนไหวก็ร้องได
เออ
้